โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูกันสำหรับตำนานอดีต meta ที่ราคาร่วงนะครับ ซึ่งมันก็ยังเก่งอยู่เลยนะ แต่สาเหตุที่ราคาร่วงเนี่ย เพราะว่ามันมีการ์ดใหม่ครับ ไอ้การ์ดฤดูหนาวเนี่ย มันทำให้นักเตะราคาร่วงไปหลายตัวเลยนะครับ ซึ่งพูดตามตรงว่าการ์ดฤดูหนาวเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะตอนนี้ เพราะว่าราคาเนี่ยมันแพงเวอร์มากๆ จากที่เห็นครับ นี่ครับพาเมอร์เนี่ยพันล้านไปแล้วนะนอยเออร์900ลาฟินยา1,250 ล้านครับ มันเวอร์เกินไปเนาะ รวมไปถึงตำนานการ์ดฤดูหนาวด้วยนะครับ ที่ราคาแพงพอๆกับการ์ดนักเตะธรรมดาเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันสลับนักเตะอดีต meta ตำนานนะครับ ที่ราคาตกและยังเล่นได้ครับ ไปดูกัน มากันที่ตัวแรกครับยาย่าตูเล่ PHOL นะครับ ซึ่งใครที่กำลังมองหาเซนเตอร์มิดฟิลด์ใช้งานยาวๆเนี่ย ตัวนี้สามารถใช้งานยาวๆได้เลยครับ OVR เนี่ย100 ไปเลยนะ พลังงานเนี่ย5ดาวนะครับ กับท่า skill 4 ดาวก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆอยู่แล้ว วิ่งจนจบเกม ตัวนี้สามารถโยกได้เลยนะ เป็น CDM นะครับ แต่ว่าพูดตามตรงยาย่าตูเล่เนี่ย มันจะสไตล์เกมรุกมากกว่าเกมรับนะครับ ถึงจะโยกมาเป็น CDM ได้เนี่ย ดูจากพลังแฝงก็ได้ครับ มี playmaker ยิงไกลเนาะ ยิงไซก้อย ยิงปั่น เหนือชั้นอย่างเงี้ย พลังแฝงเกมรุกชัดๆ เวลาเล่นจริงอ่ะ ถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้อยู่ว่ามันสไตล์เกมรุกมากกว่าเกมรับนะครับ ถึง work rate ก็จะเป็นสูงๆก็ตาม ค่าพลังเนี่ยจะเห็นได้ว่าความว่องไวครับ ให้มาที่ 90 เลยก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะในเกมเนี่ยมันตัวใหญ่มากๆสำหรับยาย่าตูเล่นะสามารถเบียดชนได้สบายนะครับ ความแข็งเนี่ยอยู่ที่ 102 นะครับ การ tackle 109นะตัวนี้จิ้มบอลดียิงไกลโคตรดียาย่าตูเล่มันยิงไกลคมมากครับ อารมณ์แบบยิงไกลแบบแฟรงค์แลมพาร์ดเลย ฝีเท้าครับให้มาที่ 94 เลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเซนเตอร์มิดฟิลด์ทั่วไปที่เขาใช้งานกันนะตัวนี้ก็ถือว่าเร็วเอาเรื่องเลยนะครับ ซึ่งจุดด้อยข้อเดียวเลยของยาย่าตูเล่นะครับที่ผมสังเกตก็คือการเปิดบอลอย่างเดียวเลยที่มันเปิดไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยไปเปิดอยู่แล้วแหละ สมมติเราได้ลูกเตะมุมอย่างเงี้ยยาย่าตูเล่มันก็แบบไปคอยมงหรือว่าคอยยิงไกลซะมากกว่านะคอยอยู่แถว2เนาะถึงค่าพลังมงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าสามารถมงได้นะมันตัวสูง แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยครับเบียดแย่งมงได้แบบสบายๆยิงไกลโคตรคม ตัวนี้ราคาเนี่ยตอนนี้คือแบบโคตรดี ถ้าใครจะซื้อเนี่ยควรซื้อตอนนี้เลยนะแบบ now อ่ะ ดูครับราคาแบบ250 ล้านได้ไปเลย OVR 104 เม็ดแดงนะแต่ถ้าใครงบเยอะกว่านั้นครับจัดไปเลยครับ324 ล้าน OVR 105 ใช้ได้แบบ 3-4 เดือนแน่นอนสำหรับยาย่าตูเล่ตัวนี้ถึงจะมีตัวใหม่แล้วเนาะซึ่งการ์ดใหม่ของยาย่าตูเล่นะครับก็แพงทั้ง 2 การ์ดเลยนะไม่ว่าจะการ์ดฤดูหนาวครับกับการ์ดฮีโร่แบบใหม่เนาะซึ่งราคาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า 789 ล้านเม็ดแดง stat เนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายขนาดนั้นไปเล่นในเกมอะก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างอะไรขนาดนั้นนะครับแนะนำเอาตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วครับยาย่าตูเล่ตัวต่อมานะครับจะเป็นโลลองบองปียูโรนะครับตัวนี้เจอบ่อยมากใน ranking นะครับมันยังมีคนนิยมใช้กันอยู่อย่างแบบแพร่หลายมากๆอ่ะพลังงานเนี่ยเอาไปเต็มๆเลยครับ5ดาวนะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่น่าจะพลังงานเยอะที่สุดแล้วตัวนี้ เรื่องพลังแฝงมีเล่นเพื่อทีมครับแต่ว่าในเกมเนี่ยตัวสูงตัวใหญ่เรื่องลูกกาอากาศนี่คือเก็บเรียบแน่นอน work rate นะครับปานกลางสูงนะตัวนี้ค่าพลังครับเรามาดูกัน อย่างที่บอกไปนะครับว่าในเกมเนี่ยมันตัวใหญ่ตัวสูงด้วยนะครับ มันสามารถแย่งโหม่งได้แบบสบายๆนะครับ ถึงค่าพลังโหม่งเนี่ยอาจจะไม่แตะ100เนาะอยู่ที่ 99 กับการกระโดดแค่ 92 นะครับ แต่ว่าไว้ใจได้แน่นอน ผมใช้ตัวบัลลงดอร์เนี่ยก็คือก็ไว้ใจได้อะแล้วตัวนี้คนก็ใช้เยอะด้วยครับ ถูกกว่า แต่ว่าใช้งานได้เหมือนกันนะ ความเร็วเนี่ยคือเป็นจุดเด่นของโรลองบองอยู่แล้ว เป็นเซนเตอร์แบ็กที่วิ่งเร็วโคตรๆ ความว่องไวคือไม่ได้แย่เลยครับ 86 กับเซนเตอร์แบ็กที่แบบตัวโคตรใหญ่อ่ะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะครับ ให้มาที่ 86 เนี่ย เรื่องการจ่ายบอลขึ้นหน้าถามว่าโอเคไหมตัวนี้ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ถึงจะไม่แตะ 90 นะครับ อยู่ที่ 88 เนาะ การส่งลูกใกล้ แต่ว่าตัวนี้ส่งบอลได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่ ใครที่กำลังหาเซนเตอร์แบ็กสายความเร็วแล้วตัวใหญ่ด้วยเนี่ย โรลองบองครับ เป็นตัวที่ใช่แน่นอน ซึ่งราคาครับไม่ได้แพงอะไรเลยตัวนี้ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เม็ดแดง เม็ดแดงแค่ 129 ล้านคนตั้งนะครับ ซึ่งเอาเม็ดส้มไปเลยพูดตามตรง 188 ล้าน OVR 104 ครับ ใช้งานได้ยาวๆอยู่แล้ว ตัวนี้ถึงจะมี OVR แบบเริ่มต้นที่ 105 กันแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวพวกนั้นมันแพงเกินไปเนาะ เราก็มาเล่นตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้มันก็เก่งเหมือนกันสำหรับโรลองบองครับ ตัวต่อมานะครับอเลสซานโดเดลเปโรนะครับ ตัวนี้เท้าขวา 5 เท้าซ้าย 5 นะ เล่นได้ 2 เท้านะครับ เป็นตำนาน PHOL นะครับ พลังงานเนี่ย 4 ดาวครึ่งกับท่าสกิลอีก 4 ดาวนะครับ ก็ตามมาตรฐานเลยสำหรับพลังงานกับท่าสกิลนะครับ คุณสมบัติจะมีความเป็นผู้นำยิงปั่นโค้งแล้วก็playmaker นะครับ ซึ่งเหมาะสมมากๆสำหรับพลังแฝงกับกลางตัวรุกนะครับ work rate ปานกลางปานกลางครับ ตัวว่าไปเล่นจริงเนี่ยผมคิดว่ามันก็เติมอยู่พอประมาณแหละ มันคอยอยู่แถว2นะครับ คอยส่องไกล ตัวนี้ปั่นโหดมากๆ เรื่องความเร็วครับ ให้มาเริ่มต้นเนี่ย การเล่นความเร็วนะครับ อยู่ที่ 99 แล้วนะครับ อันนี้แบบยังไม่ได้ train นะ ความว่องไวนะครับ ให้มาที่ 102 นะครับ ไปเล่นในเกมถามว่ามันคล่องแคล่วมากไหม ตัวนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยคล่องแคล่วมากสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าในเกมเนี่ยมันจะตัวแบบป้อมๆหน่อยนะครับ มันก็เลยทำให้ในเกมเนี่ยมันดูไม่ค่อยคล่องนะครับ ซึ่งการจ่ายบอลตัวนี้เชื่อใจได้เลยคือให้มาเนี่ยแค่ 98 ส่งลูกใกล้กับส่งลูกไกลแค่ 86 นะครับ แต่ว่าเรื่องการจ่ายบอลเนี่ยผมคิดว่าในเกมทำได้ดีนะครับ การบอลก็อยู่ที่ 105 นะครับ เส้นโค้ง อันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับเดลเปโรปั่นคมนะครับ เรื่องการทำประตูเนาะจะเห็นว่าเยอะมากๆเลยครับ มันอารมณ์ประมาณหน้าต่ำซะมากกว่าเดลเปโรเนี่ย ซึ่งข้อเสียของเดลเปโรนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องลูกกลางอากาศนะครับ การโหม่งแค่ 70 เท่านั้นกับส่วนสูงแค่ 174 นะครับ ไปเล่นจริงก็โหม่งไม่ค่อยได้นะครับ จะเป็นแนวแบบยิงแถว 2 ซะมากกว่าเดลเปโร ความแข็งครับให้มาที่ 73 ไปเล่นจริงถามว่าฉุดกระชากเลิกเลยได้ไหม ผมคิดว่าทำได้อยู่นะครับ เวลาแบบเราเลี้ยงหลบไปเงี้ยแล้วโดนกองหลังดึงเสื้อ มันก็ไม่ค่อยเสียบอลบ่อยมากนักนะครับสำหรับเดลเปโรนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เล่นง่ายด้วยเพราะว่า 2 เท้าเนี่ยแหละ ราคาครับแค่ 60 ล้านสำหรับเม็ดเทานะครับ เม็ดแดงเนี่ยถูกมากเลยนะครับ แค่ 134 ล้านเนาะคนตั้งรอเต็มเลย คือมันเป็นตัวที่อาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ แต่มันเป็นตัวที่เก่งนะครับ ซึ่งเม็ดส้มเนี่ยอยู่ที่ 218 ล้านนะก็ไปตั้งซื้อกันได้เลย OVR เนี่ย105 เลยนะครับ เยอะมากๆ สามารถ boost OVR ทีมได้เลยนะครับสำหรับใครที่ซีเรียสเรื่อง OVR ทีมนะครับ ตัวต่อมานะครับโคเลอร์เป็นเซนเตอร์แบ็กตำนานฮีโร่นะครับ ปีการ์ดตู้เกมนั่นเองนะครับ พลังงานเนี่ย4ดาวครึ่ง กับพลังแฝงของดีทั้ง 2 อย่าง มีเน้น tackle กับหม่งส่งพลังนะครับ ซึ่งตัวนี้เก่งทั้งเมเนทั้ง head to head เลยนะครับ work rate เนี่ยปานกลางสูงนะครับ เรามาดูค่าพลัง ตัวนี้นะครับความว่องไว 88 นะครับถามว่าโอเคไหมซึ่งผมใช้งานอยู่ตัวนี้จังหวะกลับตัวเนี่ยผมคิดว่าทำได้ดีเลย แล้วก็เรื่องของความเร็วการเล่นความเร็วครับอยู่ที่ 93 ครับไปเล่นจริงถามว่ามันตามกองหน้าทันไหมถ้าเป็นกองหน้าแบบสายความเร็วจัดๆเลยอะอองลีเอ็มปัปเป้อะไรเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วว่าตามไม่ทันเนาะจะไปเด่นเรื่องของการเข้าบอลมากกว่าตัวนี้เข้าบอลแม่นแล้วก็ดักบอลก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับเห็นได้ว่าการ tackle เนี่ยอยู่ที่109เลยกับความแข็งที่108คือเป็นตัวแบบตัวเข้าบอลแบบตันเลยอ่ะแบบเข้าบอลทีอยู่อ่ะประมาณนั้นเลยครับการหม่งเนี่ยคือไว้ใจได้อยู่นะครับเวลาไปหม่งลูกเตะมุมเนี่ยโคเลอร์ทำได้ดีเลยนะครับเรื่องการส่งบอลส่งลูกใกล้ 88 นะครับแต่ว่าส่งลูกไกลเนี่ยน้อยหน่อยนะอยู่ที่ 75 นะครับซึ่งผมเอาไปเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะเนาะเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้แบบแทงบอลขึ้นหน้าอยู่แล้วอ่ะผมจะฝากบอลไปให้เปโลอีกทีหนึ่งสำหรับตอนที่ผมใช้งานโคเลอร์ตัวนี้นะครับซึ่งหลักๆเลยนะครับของโคเลอร์ตัวนี้เป็นตัวที่เข้าบอลแม่นเข้าบอลหนักมากๆแล้วก็เป็นตัวที่มงดีมากโดยเฉพาะลูกเตะมุมนะครับเรามาดูราคากันครับสำหรับโคเลอร์ตัวนี้เม็ดแดงอยู่ที่266ล้านนะครับเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยลงมาแบบต่ำมากๆเลยนะครับซึ่งเม็ดส้มนะครับอยู่ที่353ล้านนะกราฟเนี่ยก็เริ่มแหงนขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยผมคิดว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับโคเลอร์ตัวนี้นะครับถึงจะมีร่างใหม่แล้วปีไฟเนี่ยปีนี้แพงเกินไปครับโอ้โหตัวละ 2,000 ตัวละ 2,000 ถามจริงไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับเพราะว่าเอาตัวนี้ก็ได้นะ stat ก็ห่างกันเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้เหมือนกันสำหรับโคเลอร์ปีตู้เกมครับตัวต่อมาครับข้างๆกันเลยนี่กอมปานีครับมาคู่กันเลยสำหรับ2ตัวนี้เนาะเรามาดู stat เลยครับส่วนสูง 190 เซนครับซึ่งสูงกว่าโคเลอร์ตัวเมื่อกี้นะครับพลังงานเนี่ย4ดาวนะถ้าจะไม่ผิดโคเลอร์ประมาณ4ดาวครึ่งนะแต่ว่าตัวนี้แค่4ดาวแต่ก็ใช้งานได้ครับเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยปกติพลังงาน4ดาวมันตามมาตรฐานอยู่แล้วเนาะมันไม่ค่อยได้วิ่งเยอะครับ ซึ่งพลังแฝงมีเน้น tackle ครับอาจจะไม่ได้มีลูกโหม่งแต่ว่าลูกกาอากาศตัวนี้ก็ทำได้ดีนะสำหรับกอมปานีครับ work rate ปานกลางสูงครับเรามาดูค่าพลังเลยเรื่องลูกโหม่งที่ได้บอกไปเมื่อกี้นี้อยู่ที่106เลยครับกับส่วนสูงที่สูงโคตรๆ190 เซนสำหรับเซนเตอร์นี่คือสูงเลยนะครับการกระโดดอาจจะไม่แตะร้อยแต่ว่าไว้ใจได้เลยเรื่องลูกโหม่งของกอมปานีนะครับความว่องไวไม่ได้แย่อยู่ที่87นะครับกับความเร็วที่ speed ต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าโคเลอร์เนาะแต่ว่าตัวนี้ผมคิดว่ามันเข้าบอลหนักแน่นกว่าโคเลอร์ตัวเมื่อกี้อีกครับสำหรับกอมปานีตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าการ tackle แบบยืนเนี่ยอยู่ที่111เลยนะครับสไลด์105ประกบ110ความแข็งก็110ครับตัวนี้คือแบบชนปิวแน่นอนเรื่องการจ่ายบอลครับพอๆกับโคเลอร์เลยซึ่งราคาของกอมปานีนะครับเม็ดแดงเนี่ยอยู่ที่248ล้านนะครับส่วนเม็ดส้มเนี่ยอยู่ที่330ล้านนะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยก็ตกหวบอีกเหมือนกันนะก็เลือกเอาเลยครับว่าจะเอาโคเลอร์หรือกอมปานีครับโคเลอร์เนี่ยจะได้เรื่องของความเร็วที่เร็วกว่านิดหน่อยแต่ว่ากอมปานีเนี่ยผมคิดว่าเข้าบอลหนักแน่นกว่านะครับก็ลองตัดสินใจกันเอานะ2ตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปมากันที่ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ครับลูกรักของผมเอง ปีเตอร์เช็คตัวนี้เซฟกระจายครับเรียกได้ว่าบางตาเนี่ยผมก็กลับมาใช้นะเพราะว่าหวนคิดถึงเรื่องคุณสมบัตินะครับจะเห็นได้ว่ามีขว้างลูกไกลเนาะก็เป็นพลังแฝงประจำตัวของ GK ทุกคนอยู่แล้วกับเล่นเพื่อทีมนะครับพลังแฝงแต่เรามาดูค่าพลังครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่าปฏิกิริยาเนี่ยอาจจะไม่แตะร้อยเนาะสู้แบบโกปีใหม่ๆไม่ค่อยได้นะครับโกปีใหม่ๆเนี่ยมันแตะร้อยกันหมดแล้วเนาะพวกปฏิกิริยาการเตะอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ราคาถูกถ้าเราซื้อเนี่ยเราสามารถซื้อเม็ดส้มได้เลยนะครับแล้วเราก็เอาไป train เพิ่มเนี่ยปฏิกิริยาเพิ่มมาเยอะมากๆกับการตอบสนองก็เยอะครับการคุมตำแหน่งก็ดีเนาะตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะก็คือเห็นไปหลายคลิปอยู่เหมือนกันแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปผมนะครับตัวนี้ว่ามันเซฟขนาดไหนขนาดผมอัพน้อย train น้อยมันยังเซฟเลยครับและตัวนี้ไม่ได้แพงด้วยถ้าซื้อเม็ดส้มเนี่ยเซฟกระจายแน่นอนคนซื้ออย่างเยอะครับนี่ครับ16 คนรออยู่174 ล้านเนาะราคาเนี่ยถ้าดูจากกราฟมันเริ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะแต่ก็อยู่ประมาณกลางๆกราฟอะมันยังพอโอเคอยู่นะครับ OVR 103 เรื่อง OVR เนี่ยอาจจะใช้ boost ทีมไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเหนียวจริงสำหรับปีเตอร์เช็คตัวนี้เนาะใครมีงบน้อยหน่อยก็เม็ดแดงก็ได้อยู่ที่114 ล้านนะครับ OVR 102 ก็โอเคอยู่นะปีเตอร์เช็คโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับตำนานนะครับตัวน่าสนใจอดีต meta ที่ผมคิดว่าน่าซื้อเลยนะณปัจจุบันครับสาเหตุเนี่ยก็มาจากไอ้พวกนักเตะตัวใหม่นะครับที่มัน OVR เยอะๆเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเกมเนี่ยมันหิวตังมาจากไหนนะครับเอาเข้ามารัวๆเลยนะครับทำให้นักเตะตัวเก่านะครับแต่ว่ายังเก่งอยู่เนี่ยราคาร่วงเยอะมากๆเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ